เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้อัปเดตข่าวดีชาวไร่มันสำปะหลังยิ้มออกนะคะหลังครม.ปรับเงื่อนไขประกันรายได้ชดเชยเพิ่ม 1.2 แสนครัวเรือนครม.ปรับเงื่อนไขประกันรายได้มันสำปะหลังปีผลิต 63/64 ช่วยเกษตรกรที่ไม่เข้าเกณฑ์แจ้งเพาะปลูกกว่า 1.2 แสนครัวเรือนให้ได้รับเงินชดเชยนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะล่าสุดนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะว่าครม.เห็นชอบปรับเงื่อนไขโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปีผลิต 63/64 ตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอทั้งนี้เป็นการทบทวนมติเดิมเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 64 โดยให้สิทธิเกษตรกรกลุ่มที่แจ้งปลูกมันสำปะหลังตั้งแต่ 1 ตุลาคม 62 ถึง 31 มีนาคม 63 ซึ่งจากเดิมที่ต้องแจ้งปลูกตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 63 เป็นต้นไปนะคะและมีช่วงเก็บเกี่ยวตั้งแต่ 8-12 เดือนและไม่ซ้ำแปลงมีสิทธิ์ตามโครงการประกันรายได้ปี 63/64 จากเดิมนะคะกำหนดต้องไม่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการประกันรายได้ปี 62/63 การปรับเงื่อนไขดังกล่าวนะคะทำให้เกษตรกรได้รับสิทธิ์ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 63/64 จากเงื่อนไขใหม่นี้เพิ่มขึ้น 120,148 ครัวเรือนจากเดิม 84,186 ครัวเรือนรวมเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้น 204,334 ครัวเรือนและสำหรับวงเงินชดเชยจากการปรับเงื่อนไขใหม่นี้ 1,191.18 ล้านบาทนะคะจะอยู่ภายใต้งบประมาณโครงการเดิมตามที่ครม.อนุมัติไว้แล้วและนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้รับทราบผลการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 63/64 ซึ่งได้จ่ายเงินชดเชยเกษตรกรไปแล้วรวม 3,652.15 ล้านบาทนะคะคิดเป็น 38.16% ของวงเงินชดเชยทั้งหมด 9,570.96 ล้านบาทในส่วนของโครงการปีผลิต 64/65 ยังไม่มีการจ่ายเงินชดเชยให้เกษตรกรทั้ง 6 งวดเนื่องจากราคาอ้างอิง 2.6 ถึง 2.74 บาทต่อกิโลกรัมสูงกว่าราคาประกันรายได้ที่ 2.5 บาทต่อกิโลกรัมนะคะอัปเดตข่าวดีชาวไร่มันสำปะหลังยิ้มออกหลังครม.ปรับเงื่อนไขประกันรายได้ชดเชยเพิ่มอีก 1.2 แสนครัวเรือนนะคะ